สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Light Up Your Life episode ที่ 14 นะครับ วันนี้เรามาต่อกันจากข้อคิดหนังสือ No Limits ของอาจารย์จอห์นแม็กซ์เวลล์นะครับ วันนี้เรามาถึงศักยภาพอันที่ 4 นะครับ ก็คือภาษาอังกฤษใช้คำว่า people capacity the ability to build relationships หรือว่าศักยภาพทางด้านการสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่น อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วอาจารย์จอห์นแม็กซ์เวลล์ก็แชร์เทคนิคการทำแบบนี้นะครับ ว่าเราสามารถที่จะเป็นคนที่เรียกว่าสร้างความสัมพันธ์ได้ดีขึ้นได้อย่างไรบ้างหนึ่งเลยก็คือเราต้องให้คุณค่ากับคนอื่นๆ ก่อน ไม่ว่าเขาจะดีหรือไม่ดีหรือเขาอาจจะเคยทำดีหรือร้ายกับเรา หรือแม้แต่คนที่เราไม่รู้จัก เราก็สามารถที่จะให้คุณค่าและให้เกียรติเขาเหมือนกับที่เราอยากจะให้เขาให้เกียรติเรานะครับ ข้อที่ 2 ก็คือว่าอาจารย์จอห์นแม็กซ์เวลล์ท้าทายให้พวกเราโฟกัสในการเพิ่มคุณค่าให้กับคนอื่นๆ หรือศัพท์ภาษาอังกฤษคือการ add value ให้กับคน อันนี้มันฟังดูมันอาจจะหวือหวาไปหน่อยแต่จริงๆ แล้วมันคือการคิดว่าเฮ้ยฉันสามารถที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อผู้อื่นได้อย่างไรบ้าง อย่างสำหรับผมเนี่ยผมก็ตั้งคำถามง่ายๆว่าเฮ้ยคนที่อยู่ในครอบครัวผมเนี่ยมีอะไรที่ผมสามารถที่จะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นในวันวันนี้ได้ บางทีมันอาจจะเป็นการง่ายๆ แบบชมคุณแม่ว่าคุณแม่สวยจังเลย หรือชมภรรยาว่าเป็นแม่ที่เลี้ยงลูกเก่งมากๆเลย อาจจะเป็นการแบบบอกรักคุณพ่อว่าป๊าได้รักป๊านะ อีกเทคนิคหนึ่งที่อาจารย์จอห์นแม็กซ์เวลล์สอนมันก็เป็นการที่เราจะรักอย่างไม่มีเงื่อนไข ว้าว อันนี้ก็ยากเหมือนกันนะ เวลาเราจะทำว่าเราจะรักคนอย่างที่ไม่มีเงื่อนไขได้อย่างไร ยิ่งโดยเฉพาะรักคนที่เขาอาจจะเคยทำไม่ดีกับเรา แต่เนี่ยแหละครับก็เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งของหนังสือเล่มนี้นะครับ ผมว่าถ้าเราลองไปปรับใช้กัน เราถ้าทุก ๆ คนในประเทศไทย และในโลกนี้ฝึกฝนที่จะรักกันและกันอย่างไม่มีเงื่อนไขเนี่ยลองคิดดูสิครับ ประเทศเราแล้วก็โลกของเราจะน่าอยู่มากขึ้นไหม ผมว่ามันก็น่าจะน่าอยู่มากขึ้นนะครับ อีกมุมหนึ่งที่อาจารย์จอห์นแม็กซ์เวลล์บอกว่าให้เราใช้เวลากับคนที่จะพาเราขึ้นในชีวิตของเราไม่ได้พาเราลงเหวนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ว่าคนที่ประสบความสำเร็จนั้นพูดคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ มีคำถามชวนคิดเพื่อที่จะปิดท้าย episode นี้นะครับ ก็คือ 1 เวลาที่เราพบปะกับผู้คนเนี่ยเราโฟกัสเขาจะให้ประโยชน์อะไรกับเรา หรือเราโฟกัสที่เราสามารถให้อะไรกับพวกเขาได้ และเราจะทำยังไงบ้างที่เราจะเปลี่ยนมุมมองตรงนี้ของเราได้บ้าง ข้อที่2นะครับมีบุคคลใดในชีวิตของเราบ้างที่เหมือนกับเป็นเพื่อนที่มีความสม่ำเสมอกับเรามากๆ และในทางเดียวกันมีกลุ่มเพื่อนคนไหนที่อาจจะแบบขึ้นขึ้นลงลงกับเรา และในมุมของเราเองเราต้องทำอะไรบ้าง เพื่อที่จะเป็นเพื่อนที่มีความสม่ำเสมอกับคนรอบข้างของเราในชีวิตของเรา และเราจะสามารถทำอะไรได้บ้าง เพื่อที่เขาเองจะมองว่าเราเป็นเพื่อนที่เพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตของเขา ข้อที่ 3 ครับ มีความสัมพันธ์ใด ๆ บ้างที่เราอยากจะทำเพื่อที่จะพัฒนาชีวิตของตัวเราเอง ที่เราอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์ต่างๆ เหล่านี้อาจจะยังดีไม่พอจะเอาไปพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับเรากับพ่อแม่ของเรา เรากับเพื่อนสนิทของเรา เรากับภรรยากับลูกของเรา ผมเชื่อว่าทุกคนสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ในทุกๆมุมเลยนะครับ ก็ลองไปคิดดูว่ามี step อะไรบางอย่างบ้างที่เราจะต้องทำเพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ต่างๆของเรานั้น และจุดเริ่มต้นนี้เอง การที่เรารู้แล้วก็ตระหนักถึงจุดที่เราต้องปรับปรุงนั่นแหละครับจะเป็นจุดที่เราสามารถขยายศักยภาพของเรา ในการเป็นคนคนหนึ่งที่จะ add value หรือเพิ่มคุณค่าให้กับทุกๆ คนที่เข้ามาในชีวิตของเรา แล้วลองคิดดูสิครับ หากพวกเราช่วยกันเสริมคุณค่า เพิ่มคุณค่าให้กับกันและกันในชีวิตประจำวันของพวกเรา โลกของเราจะเป็นที่ที่น่าอยู่มากขึ้นแน่นอนครับ แล้วพบกันใน episode หน้า สวัสดีครับ